สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเรื่องผักข้างทางใน Germany นะคะ มีผักอะไรกินได้ไหม กินไม่ได้ไหม อร่อยไหมนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ผักอันนี้กินได้นะคะ กินกับน้ำพริกน้ำพงได้ ผักอันนี้ เขาบอกแซ่บๆ ผักอันนี้กินได้นะคะ แล้วผักอันนี้ก็กินได้นะคะ ผักอันนี้ก็กินได้ อันเนี้ย กินได้ไปกินกับนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย น้ำพงน้ำพริกกินได้ แต่จำชื่อไม่ได้นะคะ ไม่บอกชื่อผักนะคะ เยอะเลยค่ะ ผักตีนนี้ก็กินได้ ผักอันนี้ก็กินกับน้ำพริกได้ อันเนี้ยกินได้ ผักใน Germany ดู อันนี้ก็กินได้ค่ะ ผักส่วนมากกินได้เยอะมาก แต่ก็อย่ากินในที่มันข้างทาง เพราะว่าเยี่ยวหนูเยี่ยวแมวเยี่ยวคนนะคะ อุ้ยอันนี้สวยงามเชียวกินได้ค่ะ ผักอันนี้กินได้นะคะ จะมารีวิวให้ดูนะคะ คนเยอรมันที่เขาชอบกิน ผักอันนี้ก็กินได้เนี่ย ผักผักตำแยน่ะ กินได้ แต่เวลามันโดนอันนั้นมันโอ้โหคันมาก จะให้โดนผิวหนังเรานะคะ ผักอันนี้ก็กินแซ่บกินได้ มีกาไก่กายนี่ก็กินได้ค่ะ ผักค่ะ ผักสปาผักนะคะ ผัก แต่คนเยอรมันไม่ชอบมาเก็บกินนะคะ เพราะว่าข้างทางมันกินไม่ได้ เรื่องของเรื่องสมัยก่อนมันมีเคมี นี่คือผักเสี้ยนนะคะ เอาไปดองอร่อยเนี่ย อันเนี้ยผักเสี้ยน เอาไปลองดองกินอร่อย ผักเสี้ยน ที่ดอกขาวๆแบบนี้คือผักเสี้ยน เอาไปดองได้เนี่ยแบบนี้ค่ะ แบบนี้คือผักเสี้ยน เนี่ยเคยเอาไปดอง ผักเสี้ยนอร่อยนะคะ กินกับน้ำพริก กินกับแจ่วป่นอันเนี้ยค่ะ ผักเสี้ยนนี่มันแก่แล้วอย่าไปเก็บ เพราะว่าเก็บกิน อันนี้ก็กินได้ผัก อันนี้ก็กินได้ ผักนี้อร่อยนะคะ ผักอันนี้กินได้ กินกับแจ่วกับอะไรได้นะคะ ผักในเยอรมันค่ะ ข้างทาง ถ้าคุณไปเก็บผักเก็บเห็ด คุณอย่าเก็บในข้างทางเกินไป เพราะว่า เพราะว่าคนเยอรมันชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ อย่าไปเก็บเยอะ เก็บพอกิน นี่ต้นฟันสิงโตนี่มันยุบแล้ว ก้านยางนี่เอาไปทาที่เป็นอันนี้ได้นะคะ เอาไปทาขี้หูดอ่ะ ขี้หูดที่เป็นตุ่มเป็นตาตามเท้าตามมือได้ แล้วมันก็จะหลุดออกอันนี้นะคะ ยางอันนี้ค่ะ ยางอันนี้ค่ะ เอาไปทาได้ นี่เป็นป่าข้างทางข้างแม่น้ำนะคะ เข้ามาชิฉีก็เลยถ่ายให้ดู <laughs> นะคะ อันนี้คือดอกอ่าฟันสิงโต ดอกเหลืองๆฟันสิงโต เขาไปผัดได้ ผัดได้ เอาไปอ่าแกงขี้เหล็กได้ ต้นฟันสิงโต เนาะ แต่ดอกมันยุบแล้วมันเริ่มแก่แล้ว เพราะว่า summer จะมาแล้ว ดู ต้นผักเสี้ยน ตอนที่โควิดเอาไปดาเอาไปดองอร่อยมาก เพราะตอนโควิดไม่ได้ทำงาน ตอนนี้ไม่มีเวลาค่ะ แม้ทำคลิปยังไม่ค่อยจะมีนะคะ ต้นนี้ก็กินได้ดอกเนี้ย กินได้ค่ะ เนาะ ป่าเยอรมัน ดูดอกผักเสี้ยนดอง ผักเสี้ยนเยอรมัน สวยอยู่เนาะ ต้นผักเสี้ยน ใช่ แม่บ้านแม่บ้านชอบเอาไปอาไปดอง สวยเนาะ แม่บ้านแม่บ้านชอบเอาไปดองกินนะเนาะ ก็ถ่ายคลิปให้ดูผักอะไรกินได้ เนี่ยค่ะ แต่ผักเสี้ยนเยอะเนาะ คนเยอรมันชอบเอาไปดองกิน นี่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  ใช่ ออกมาเนี่ย โอ้ยเยอะมาก ดู ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเยอรมัน ดอกสวย สีขาวๆ นะคะ ดอกไม้ก็สวย ดอกไม้ก็สวยค่ะอืมน่ารักเนาะ ต้นผัก เนี่ยกินกับน้ำพริกได้ อร่อย อันนี้อร่อยค่ะ อันนี้ก็อร่อย ผักอันเนี้ยเนาะ สปะสเปด อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผักหวานเยอรมันหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ต้นนี้ไม่รู้ผักอะไร มาถ่ายคลิปให้ดูเออคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเออสวยนะ ต้นมันสวย ต้องเอาต้นที่ที่ยอดที่ไม่มีดอก เอาไปตากสักแดดหนึ่งแล้วก็ไปแช่ คั้นเกลือ ใช่ แล้วก็ดอง ใส่น้ำสาวข้าวนิดนึงเนี่ยค่ะเอออากาศสดใสมาก จะเข้า summer แล้ว ผักอันนี้ก็กินได้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ยกินได้ค่ะ เนาะ ดูเก๋ดูเหรดูหรู สวย ป่าถ้าเป็นบ้านเราจะไปเหลือหรือ ถ้าเป็นเมืองไทยอะเนาะเก็บกันสนั่น แต่ที่นี่เขาไม่ค่อยเก็บเพราะมันมีสาร มีสารเคมีอยู่พื้นดิน เพราะตอนสงครามโลกครั้งที่สอง นะคะ เก็บกินซี้ซั้วไม่ได้ มีกระเทียมป่าเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ นี่มันมันเป็นป่าท่าน้ำค่ะ สวยเนาะ ดูดีไปหมด เสียงนกร้องปิ๊บจับจับ โอ้ยน่ารัก สดชื่นจัง นะคะผัก สปาผัก นะแต่คนยุโรปไม่ชอบอ่ามาเก็บไปกิน ใบกระเทียมป่าส่วนมากเขาจะส่งมาจากพวกโรมาเนีย บุลแกเรีย ส่งมาขายในอาอาร์ดีห้างอาร์ดีเยอรมัน ขายเป็นถุงๆนะคะ ดีเนาะ ป่าหาเห็ดหาได้ แต่ไม่ค่อยไปหาเห็ด เคยไปตอนโควิด ตอนนี้ไม่มีแล้ว คนเขาไม่ไปแล้ว คนเขาทำงานเขาซื้อในห้างถูกๆ ใช่ ดูต้นมันใหญ่ดีเนาะ ต้นสวยงามมากนั่นน่ะกินได้ ต้นสวย อากาศดีมาก อืม เนี่ยเขากินได้หมดเนี่ยผักเนี่ย กินได้ทุกอย่างผัก เรียนรู้จากเพื่อนค่ะ เพื่อนบอก ให้กินได้ทุกอย่าง เนาะ นี่คืออะไรนะ ที่ราดิโอเหรอ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ตรงนี้ นี่คือเสาอะไร เสาราดิโอเหรอ เสาอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไร เนาะ ดูแม่น้ำ แม่น้ำสายนี้ชอบมาตรงนี้มาก แม่น้ำมันสวยดี ใช่ แม่น้ำมันสวยดี คนเยอรมันชอบแดดมาก เพราะแดดมันแจ่มแจ้งดี ดู ไปถึงนู่นนะไกลเนาะ สวยงามมาก น้ำไหลบุ้มบัมบุ้มบัม เนาะ อากาศสดชื่น รับแสงแดดมั่งก็ดี เพราะแสงแดดทำให้ วิตามินอี วิตามินดีเนาะ ดีมาก ตรงนี้ summer สวย คนเขาชอบมาเล่นน้ำ วันนี้น้ำเยอะมาก อืม มีเสาเตือนด้วยนะ เออ ใช่ค่ะ สวยมาก สวย ไม่เห็นตัวปลาเลย ไม่มีปลาสักตัว น่ะเนาะ ส่วนมากเรือสินค้าที่นี่จะผ่าน ผ่านทุกวัน ผ่านทุกเวลา ไปทั่วยุโรปไปนู่นน่ะ เนเธอร์แลนด์ ไปทางนู้นนะคะ อันนี้มันมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คอนสตัน อันนี้แม่น้ำสายนี้นะคะ วิดีโอนี้ครับสั้นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ จะไปแล้วนะคะ ก็หิวข้าวนะคะ บอกผลไม้บอกผักทุกอย่างให้แล้วนะคะ มาใครมายุโรปก็บอกเนาะ เก็บกินได้เลยนะคะ เอาไปล้างให้สะอาดแล้วเก็บกินได้ เนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ